ทนายวัญญัติตอบปมมีชื่อ ทักษิณชินวัตรส่งเรื่องไปยังราชทัณฑ์ขอพิจารณาตรวจสอบหลักเกณฑ์ทางกฎหมายขอลดโทษติดกำไล EM จากกรณีเมื่อวันที่ 1 กันยายน 66 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชทานอภัยเลทโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากทั้งหมด 8 ปีเหลือ 1 ปีเนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติจงรักภักดีและมีอาการป่วยยอมรับการกระทำผิดและสำนึกในความผิดวันที่ 18 กันยายน 66 มีรายงานระบุว่าทนายวิญญัติชาติมนตรีได้มีการส่งเอกสารไปยังราชทัณฑ์เพื่อขอพิจารณาตรวจสอบหลักเกณฑ์ทางกฎหมายในการลดโทษและติดกำไล EM เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทางราชทัณฑ์อยู่ระหว่างขั้นตอนและหลักเกณฑ์ของการศึกษาข้อกฎหมายและยังไม่ได้แจ้งกลับมาว่าต้องใช้วิธีการใดอัยการสั่งฟ้องชอนบูรณหิรัญปมบริจาคไฟป่าเชียงใหม่เปิดเอกสารเบิกงบหมออ๋อง 1.3 ล้านควงสสก้าวไกลไปสิงคโปร์สมชัยฟ้องกลับพิชิตแนะกลับไปอ่านรัฐธรรมนูญก่อนนั่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีล่าสุดทางทนายวิญญัติชาติมนตรีได้มีการออกมาโพสต์ข้อความว่าของคุณฟ้าแหร่งที่ถอดคำพูดจากรายการเจาะลึกทั่วไทยเมื่อเช้านี้นะครับผมยังไม่สะดวกโฟนอินขอบคุณพี่ดนัยและตุลอมรรัตน์ที่ติดต่อมาขอสัมภาษณ์ความจริงเรื่องพักโทษผมในฐานะทนายความไทยไม่ได้ยื่นเรื่องแต่จะเป็นเรื่องที่เรือนจำและราชทัณฑ์เป็นคณะทำงานพิจารณาว่าเข้าเกณฑ์หรือไม่อยู่แล้วครับ